ดึงดึงมันมาให้ลมยิงเลย
อีกรอบอีกรอบ เช็คให้ชัวร์
ไม่ต้องเช็คแล้วมั้ง
ต่อให้ห้าสิบคนก็ไม่ไหวหรอกครับขนาดนี้ อืม
เลย
อ่ะแอดอัดอัดคลิปไว้ครับแอดอัดคลิปไว้
อัดคลิปไว้
อัดคลิปไว้เส้นสายตา
ผมวิ่งให้ดู
โอเค
ยอดมนุษย์เลยเนี่ย
เปลี่ยนลายมาก
อันนี้ผมผมไม่เห็นนะอันนี้ผมไม่เห็นพวกมันนะ
เออ
เดี๋ยวผมจะวิ่งหา
ลองเปลี่ยนไลน์วิ่งลองเปลี่ยนไลน์วิ่งดู
อ้อมขออนุญาตอ้อม
เนี่ยผมหามันไม่เจอ
อ้อมขออนุญาตอ้อม
มันรู้ทุกจุดที่ผมอ้อมนะ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะเพราะว่าผมอ้อมกันโคตรไกลผมอ้อมจุดที่มุมมองมันไม่มีใครเห็นนะครับ อ่าเส้นสายตาแอดแอดดูเส้นสายตาว่ามันทะลุต้นไม้ทะลุหินหรือทะลุเนินไหมอ่าและแอดอัดคลิปไว้ครับ
แบนเลยจบไป
ลงไว้เป็นหลักฐานแบนครับผม
ผมว่ามัน
ดึงดึงดึงมันมาให้ยิงก่อน
ต้องต้องพี่
ทรมานมัน เอาซอมบี้ลงหัวมัน
มันมีเลข Steam มั้ยล่ะ
เอาซอมบี้ลงหัวเอาหมาป่าเอาหมาเอาหมาดีกว่า
ไอ้
เสกหมาใส่เลย
พาไปเยี่ยมกำแพงไททันกัน
ผมตายแล้ว
โดนยิงอยู่หนามบินมา
แล้ว
ผมตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมว่าไป
วี อาร์ อยู่ซ้ายมือ ผมวิ่งเนินนี้ไม่น่าจะเห็นผมนะ เนี่ย
ยิงอารอนอารอนยิงหน่อย
โคตรเนียน วิ่งเข้าใกล้วิ่งเข้าใกล้ไม่เอาบาเลตยิง
ตายตายตายมันโดดลงบ้าน เลือดไป
เอ้า วี อาร์ ตาย
ตายดิพี่วิ่งเข้าใกล้เอา Barrett ยิงเลยไม่ใช่เอา เอ เค ยิงแบบ มันสลับอะ โดน